วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VP ทีเด็ดของเราเจ้าจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับเหลาร้อยหลาครับ ให้ต่อที่ทางด้านของมิเทแลนด์นะครับแดนซิลไลวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเอาบอกก็สามารถชนะไปได้ครับ2-0 เต็มคำพอดีครับให้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มๆสวยๆแบบนี้ก็รับกันแบบเต็มๆครับค่ำคืนนี้มาตามกันต่อครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากกันถึง7คู่นะครับคู่แรกไปกันที่ทางด้านของซุปเปอร์คัพของฮอลแลนด์นะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลในสัปดาห์หน้าครับ5 ทุ่มตรง PSV ไอโอเฟนครับเจอกับทางด้านของเฟเยนูร์ดนะครับ คู่ 2 เป็นนอร์เวย์ดิวิชั่น1ทิปปิลิเกนนะครับคู่ดึกครับเที่ยงคืน15นาทีโรเซนบอกเจอกับทรอมโซนะครับวันนี้มีเยอะกันทีเดียวสำหรับฟุตบอลนะครับ คู่ 3 เป็นทางด้านของเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับโคเปเกนเปิดบ้านรับการเยือนของแรนเดอร์นะครับหัวตารางเจอกันนะครับแล้วก็ทางด้านของสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเซลติกครับ4 ทุ่มครึ่งครับเปิดบ้านรับการเยือนของคิวมันนอกนะครับแล้วก็ข้ามกันไปที่ เบลเยียมโปรลีกครับมีมาฝากกันถึง3คู่นะครับ เตะเร็วเนี่ยทางด้านของ6 โมงครึ่งเป็นรอยัลอันเวิร์บนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอันเดอร์เลชนะครับ5 ทุ่มครึ่งเป็นทางด้านของสตองดาลีแอสครับเจอกับทางด้านของคลับบรูชนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเที่ยงคืน15นาทีเกนนะครับเจอกับทางด้านของเดนเคอร์นะครับ ทั้งหมดวันนี้7คู่นะครับ อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่
@100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับดัชซุปเปอร์คัพก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับก็เป็นทางด้านของ PSV ไอโอเฟนครับเจอกับทางด้านของเฟเยนูร์ดนะครับคู่นี้ไม้เบื่อไม้เมานะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมา10นัดหลังสถิติเท่ากันอยู่นะครับ PSV ไอโอเฟนชนะไป3เสมอกันถึง4นัดเฟเยนูร์ดชนะไป3นัดนะครับนัดล่าสุดเสมอกันนะครับในลีกเนี่ย2-2นะครับก่อนหน้านั้นเจอกันในซุปเปอร์คัพเนี่ยก็เป็นทางด้านของ PSV ไอโอเฟนครับชนะได้1-0 ปีที่แล้วนะครับปีนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผลงานของ PSV ไอโอเฟนนะครับ ในการอุ่นเครื่องเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับไม่แพ้ใครนะครับ3นัดชนะบาเลนเซียได้ด้วยนะครับนัดล่าสุด2-1ก่อนหน้านั้นก็เตะกับทีมลูกหม้ออย่าง FC ไฮโอเฟนนะครับชนะไป3-2เสมอกับคลับบรูชครับ1-1นะครับ ทางด้านของเฟยนูร์ดบ้างครับผลงานอุ่นเครื่องเนี่ยเจอทีมใหญ่มา2นัดครับ แพ้โมนาโก 3-1 ครับแพ้เบนฟิก้าถึง5-0นะครับแล้วก็ชนะเซอร์เคิลบรูชไป1-0ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเก้งกับชนะ เดเลชได้นะครับ 4-0 เลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเฟยนูร์ดก็ยังมีปัญหาในการเจอทีมใหญ่อยู่นะครับ คลาสบอลก็ถือว่า ใกล้เคียงกันนะครับหลังจากสถิติที่ดูกันมานะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของ PSV เอลเฟนครับเปิดต่อมาแพงเลยนะครับ บอลถ้วยบอล การกุศลแบบนี้นะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับ PSV เอลเฟนครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับน้ำเต็มๆราคาครึ่งลูกให้น้ำขาวนะครับก็แฮนดี้แคปมองว่า PSV น่าจะชิวใช้ได้นะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำ-10แฮนดี้แคปแบบนี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่า PSV ครับอุ่นเครื่องฟอร์มดีนะครับตัวผู้เล่นจัดจ้านครับฤดูกาลนี้น่าจับตาอีกหนึ่งทีมนะครับแต่ลีกนี้เนี่ย PSV ค่อนข้างที่จะต่อเยอะนะครับก็ยังเชื่อว่าวันนี้ครับ PSV น่าจะชนะได้ใน90นาทีนะครับให้ต่อที่ PSV ไอโอเฟนครับราคาครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์ทิปปิเกนลีกนะครับโรเซนบอร์กเปิดบ้านรับการเยือนของทอมโซ่นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรเจ้าบ้านทุกทีนะครับ10นัดหลังโรเซนบอร์กชนะไป5เสมอ1ทอมโซ่ชนะได้4นัดนะครับทอมโซ่เคยบุกมาชนะในการอุ่นเครื่องปี 2022นะครับ 2-1 นัดล่าสุดเจอกันในลีกครับทอมโซ่ก็ชนะไปได้3-2นะครับในบ้านของโรเซนบอร์กนัดล่าสุดที่เตะกันบอลลีกนะครับก็เป็นทางด้านของโรเซนบอร์กเฉือนเอาชนะไปได้2-1นะครับผลงานโรเซนบอร์กนะครับนัดแรกเนี่ยเสมอกับเฟเดริกสตัดนะครับในการไปเยือน2-2นะครับยังตั้งตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของโรเซนบอร์กทอมโซ่มีเตะกลางสัปดาห์มานะครับในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเอาชนะคูพีเอสไปได้1-0นะครับก่อนหน้านั้นก็บุกไปเยือนคูพีเอสชนะได้ 1-0 ในการเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอคริสเตียนซุนไปในบ้านเนี่ย 0-0 นะครับยังยิงไม่ได้ ยิงได้น้อยครับทอมโซ่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ได้ข่าวดีที่ผ่านเข้ารอบคอนเฟอเรนซ์ลีกไปนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กครับเปิดขาดทีเดียวนะครับราคาค่อนข้างที่จะแพงแต่ก็เปิดขาดนะครับสำหรับทางด้านของโรเซนบอร์กนะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกครับ น้ำเต็มราคาปอให้น้ำขาวนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3เลยน้ำเต็ม2ลูกครึ่งให้น้ำขาวเท่านั้นนะครับคู่นี้เนี่ยช่วงหลังยิงกันเยอะนะครับแต่ นัดช่วงที่อุ่นเครื่องเนี่ยโรเซนบอร์กทำเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมรุกยังติดขัดอยู่รวมถึงทอมโซ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองสกอร์ต่ำนะครับที่2ลูกครึ่งควบ3น้ำขาวเอาหูเข้าแรกน่าจะเฉือนกันแค่ประตูเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กครับน่าจะเฉือนชนะที่1-0ให้ต่อที่เจ้าบ้านโรเซนบอร์กครึ่งลูกครับ ขยับกันไปที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกาบ้างนะครับโคเปเฮเกนครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรนเดอร์นะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของโคเปเฮเกนทั้งนั้นนะครับ10 นัดหลังชนะได้ถึง 6 นัดเสมอไป 1 ครับ เรนเดอร์ชนะได้ 3 นัดนะครับต้องย้อนไปปี 2022 นู่นเลยนะครับที่เรนเดอร์บุกมาเยือนชนะได้ 1-3 นะครับนัดล่าสุดเจอกันก็เป็นโคเปเฮเกนนะครับชนะได้ 2-1 ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนเนี่ยชนะได้ 4-2 ชนะแบบท่วมๆนี่ก็ปีที่แล้วเองนี่ครับโคเปเฮเกนเปิดบ้านชนะเรนเดอร์ไปถึง 4-0 นะครับ ผลงานของโคเปเฮเกนนะครับผ่านเข้ารอบยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบสบายเท้านะครับชนะแม็กพายไป 5-1 ในบ้านนะครับบุกไปเยือนชนะแม็กพายไป 3-0 นัดล่าสุดที่เล่นบอลลีกเนี่ยชนะอาฮุดไป 3-2 ครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนลิงสบี้ชนะได้ 2-0 นะครับเกมรุกจัดจ้านมากนะครับสำหรับทางด้านของโคเปเฮเกนในฤดูกาลนี้นะครับทางด้านของแรนเดอร์ครับพักมาเต็มสัปดาห์นะครับฟอร์มดีมากนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมารวมถึงอุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องเนี่ยชนะฮันซ่าลอสต็อกไป 3-1 ครับเปิดฤดูกาล2นัดเนี่ยชนะวีบอกนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะไป 3-1 ชนะเวอร์เจลไป 3-2 ในการไปเยือน ยิง 9 นัดยิง 9 ลูกนะครับใน 3 นัดนะครับสำหรับทางด้านของแรนเดอร์เกมรุกก็ดูดีทีเดียวนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของ โคเปเฮเกนนะครับเปิดมาราคาที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับน้ำเต็ม1ลูกเต็มเนี่ยน้ำแค่บวก10เท่านั้นนะครับสกอร์สูง3เม็ดเต็มน้ำขาวเลยคู่นี้รอเล่นสกอร์สดกันที่2ลูกดีกว่านะครับรอเปิดเกมมาก่อนละกันดูท่าทีละกันแล้วก็เดี๋ยวเหลาร้อยหลาจะส่งให้อีกทีนะครับวันนี้เตะ3 ทุ่มเตะเร็วนะครับโคเปเฮเกนครับเปิดมาท่วมเกินนะครับราคาค่อนข้างที่จะแพงไปรันเดอร์เนี่ยช่วงหลังทำเกมรุกได้ดีอยากให้รองเหมือนกันนะครับแต่เชื่อว่าราคานี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะฉะนั้นขอตัดต่อไปที่ทางด้านของโคเปเฮเกนก่อนแล้วกันนะครับกัดฟันต่อครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือเม็ดเต็มน้ำบวก10ครับไปกันที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับเซลติกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนน้องใหม่อย่างคิวมานอกนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ย เป็นเซลติกนะครับชนะได้ถึง5-0นะครับคิวมานอกไม่ได้เป็นน้องใหม่นะครับฤดูกาลที่แล้วก็ยังอยู่นะครับ ฤดูกาลนี้ก็ถือว่ารอดปลอดภัยมา เตะกับสกอตพรีเมียร์ลีกได้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านสำหรับเซลติกนะครับเสมอคิวมานอกไป1-1นะครับ10นัดหลังเจอกันเซลติกชนะได้ถึง7นัดคิวมานอกชนะได้2นัดแล้วก็เป็นการชนะในบ้านนะครับ บ้านของเซลติกเนี่ยก็ถือว่าคิวมานอกมาเก็บแต้มได้ หลายนัดแล้วนะครับทางด้านของเซลติกในการอุ่นเครื่องนะครับ3นัดล่าสุดเนี่ย เอาชนะทั้งเชลซีชนะแมนซิตี้นะครับ ยิงถึง4ประตูกับเชลซีนัดล่าสุดนะครับชนะไป 4-1 ก่อนหน้านั้นชนะแมนซิตี้ได้ถึง3-4ครับชนะ DC ยูไนเต็ดนะครับ 4-0 ยิงควีนส์ปาร์คไปถึง6ประตูนะครับ ก็ถือว่าเกมรุก เหมือนเดิมครับเซลติก ทางด้านของคิมอนนอกบ้างนะครับในยูโรป้านะครับอกหักตกรอบไปนัดล่าสุดไปเยือนเซอร์เคิลบรูชนะครับแพ้ไป1-0นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยก็ชนะทีมอันดับล่างกว่านะครับเรียกความมั่นใจให้กับลูกทีมมานะครับนัดนี้เปิดฤดูกาลนะครับทางด้านของเซลติกเนี่ยมาเต็มข้อแน่นอนนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเซลติกครับเปิดมาแบบทุ่มๆไกลๆเลยนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับน้ำ-10 2เม็ดเต็มให้น้ำบวก10เท่านั้นนะครับสกอร์สูง3ลูกครึ่งเลยคู่นี้ยังมองว่าเซลติกเหนือกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัดคิมนอก drop ไปนะครับสูญเสียผู้เล่นขายผู้เล่นไปเยอะเหมือนกันเซลติกได้ผู้เล่นมาเสริมทัพเนี่ยลงตัวมากครับเพราะงั้นคู่นี้ให้ต่อที่เซลติกครับราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับจัดไปครับไปกันที่จูปิแลลีกของเบลเยียมบ้างนะครับจัดกันมา3คู่ครับค่ำคืนนี้รอยัลอันเวิร์บครับเปิดบ้านรับการเยือนของอันเดอร์เลชนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาครั้งล่าสุดรอยัลอันเวิร์บเปิดบ้านชนะไป 3-1 ครับ10นัดหลังเจอกันอันเดอร์เลชชนะได้ถึง5นะครับรอยัลอันเวิร์บชนะไป2เสมอกัน3นัดนะครับบ้านของรอยัลอันเวิร์บนัด ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นการเสมอกันนะครับ1-1คู่นี้มีประตูกันแบบประปรายนะครับ ผลงานของรอยัลอันเวิร์บนะครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยบุกไปชนะชาเลลัวมา1-0นะครับอุ่นเครื่องเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้2นัดกับปาม่านะครับ เสมอกับบอนบี้นะครับที่ชนะเนี่ยชนะทีมล่างกว่านะครับทางด้านของอันเดอร์เลชบ้างนะครับผลงานนัดเปิดสนามเนี่ยนัดเปิดฤดูกาลนะครับชนะเซงต์ทรูดองไป1-0ครับในการอุ่นเครื่องชนะอาเมียง 6-2 ชนะวอล์ฟบวกไป 2-1 นะครับไปเยือนบราก้าแพ้ 2-1 ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับทางด้านของอันเดอร์เลชคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของอันเดอร์เลชนะครับเปิดต่อมาแค่ราคาเสมอน้ำขาวเท่านั้นนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำเต็มเต็มล้นล้น2ลูกครึ่งให้น้ำขาวถ้วนเลยคู่นี้3เม็ดอาจจะมีนะครับ ราคาที่เปิดมาค่อนข้างที่จะแพงสำหรับอันเดอร์เลชนะครับเล่นนอกบ้านด้วยรอยัลอันเวิร์บนัดนี้เล่นในบ้านเพื่อศักดิ์ศรีนะครับเตะกันเร็วนะครับ 6:30 นราคาปอน่าสนใจมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้รองเจ้าบ้านน่าจะสวยกว่ารอกินหูนะครับไม่น่าจะแพ้ในวันนี้ครับให้รองที่รอยัลอันเวิร์บครับในบ้านครับราคาปอน้ำบวก10สวยๆครับอีกหนึ่งคู่ครับจากเบลเยียมนะครับเป็นทางด้านของสตองดาร์ดลีแอชนะครับเจอกับทางด้านของคลับบรูชเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้เลยนะครับผลงานของคลับบรูชเจอกับ สตองดาลีแอชเนี่ยนัดล่าสุดคลับบรูชชนะไปในบ้านครับ 2-0 ก่อนหน้านั้นลีแอชเล่นในบ้านชนะได้2-1 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับบ้านใครบ้านมันเลยทีเดียว10 นัดหลังเจอกันลีแอชชนะไป 3 เสมอ 4 ครับคลับบรูชชนะไป 3 นัดนะครับคู่นี้ก็ถือว่าบ้านใครบ้านมันนะครับผลงานของเจ้าบ้านสตองดาลีแอชนะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยบุกไปเสมอเก้งนะครับ 0-0 ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับเสมอนอริชชนะไนเมเกนนะครับแพ้เดนเดอร์ถึง5-1 เลยนะครับใช้ดาวรุ่งนะครับลงสนาม ฤดูกาลที่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับลีแอชนะครับเป็นรองอยู่เยอะพอสมควรทางด้านของคลับบูชครับ ผลงานนัดล่าสุดนะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอกับมิเชลนไป1-1 ในการเล่นซุปเปอร์คัพก่อนเปิดฤดูกาลก็แพ้ยูนิยงซังกิลุสไป 2-1 นะครับอุ่นเครื่องชนะนอริชนะครับเสมอเดนเดอร์ เสมอพีรีไอโอเฟนนะครับแล้วก็ชนะ AKA 10 ได้นะครับสำหรับทางด้านของคลับบรูซวันนี้ต้องดูเช็คดูผู้เล่นนะครับว่าสมบูรณ์ลงสนามได้ 100% หรือไม่สำหรับตัวจริงของคลับบรูซนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาคลับบรูซเปิดต่อเม็ดเต็มเลยนะครับน้ำ-10น้ำราคาเท่ากันที่ 0.95 สกอร์สูง 3 เม็ดเต็มน้ำเต็มนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าคลับบรูซเหนือกว่านะครับแต่เม็ดหนึ่ง มันค่อนข้างที่จะแพงไปในการเล่นในบ้านของลีแอชนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้รองที่สตองดาลีแอชครับราคา 1 เม็ดเต็มน้ำ-10สวยๆหรือลูกควบลูกครึ่งรอกินหู 1 ข้างก็ยังดีครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของเกนครับเจอกับทางด้านของเดนเดอร์นะครับคู่นี้เจอกันมา ย้อนไปนู่นเลยครับปี 2009 2008 2007 นู่นเลยนะครับเดนเดอร์ก็เป็นน้องใหม่นะครับในฤดูกาลนี้ เสมอกันนะครับในบ้านของเดนเดอร์ใน 1-1 นัดล่าสุดที่เจอกันปี 2009 2008 เนี่ยก็เสมอกันในบ้านของเกนนะครับ1-1 ผลงานของเกนนะครับในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับสามารถเข้ารอบไปแบบสบายเท้าครับนัดล่าสุดเอาชนะไวกิงเกอร์โกตูไปถึง 3-0 นะครับในการไปเยือน เปิดฤดูกาลเนี่ยบุกไปเยือนเคอร์ไทส์นะครับชนะได้1-0 ก่อนหน้านั้นก็ชนะไวกิงเกอร์ โกตูไป 4-1 เลยนะครับยิงได้ทุกนัดครับในช่วงหลังที่ผ่านมาสำหรับเกนนะครับอุ่นเครื่องถึงแม้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ลิวแพ้ซูเต้นะครับ 2-0 ก็ถือว่าทำผลงานได้ ประทับใจขึ้นนะครับหลังจากเปิดฤดูกาลมาเวลาเอาจริงก็ยิงได้เยอะนะครับสำหรับทางด้านของเกน คู่นี้ ราคาที่เปิดมานะครับเป็นเกนครับเปิดต่อมาถึงลูกครึ่งนะครับ ราคาสวยทีเดียวน้ำเต็มๆลูกควบลูกครึ่งให้น้ำขาว 0.83 ชิดขอบเลยนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำ-10แฮนดิแคปเอ็นเอียงเป็นทางด้านเกนชัดเจนนะครับ ยิงมาช่วงหลังค่อนข้างที่จะลงตัวมากขึ้นในเกมรุกนะครับสำหรับทางด้านของเกนเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้ต่อที่เกนครับต้อนรับน้องใหม่สัก 3-4 เม็ดละกันนะครับให้ต่อที่เกนราคาลูกครึ่งครับจัดไปครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมด7คู่นะครับรายละเอียด ว่าจะเน้นตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเหลาร้อยหลาเน้นให้อีกทีหนึ่งใน @100RA นะครับพี่ท่านไหนอยากรับทีเด็ดก็ทักทายกันมาได้นะครับที่ LINE แอดของเรานะครับไปสรุปกันก่อนครับวันนี้ 7 คู่นะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของ PSV กับเฟเยนูร์ดราคาค่อนข้างที่จะแปลกนะครับอาจจะไหลลงด้วยนะครับสำหรับ PSV ก็ยังเหนือกว่าเฟเยนูร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ PSV ไอเฟนครับราคาครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกนะครับคู่2ครับเป็นโรเซนบอกกับทอมโซคู่นี้ยังเชื่อว่าโรเซนบอกในบ้านครับน่าจะเฉือนได้นะครับให้ต่อที่โรเซนบอกครับขออิงเจ้าบ้านไว้ก่อนละกันราคาปอครับ คู่ต่อไปโคเปเกนกับเรนเดอร์ครับราคาค่อนข้างที่แปลกเรนเดอร์ฟอร์มดีครับ2นัดชนะรวดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับยิงไม่ต่ำกว่า3เม็ดนัดนี้เป็นรองถึง1ช่วงตัวนะครับราคาแปลกแบบนี้ให้ต่อที่โคเปเกนนะครับ1เม็ดเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ต่อไปเซลติกกับคิวมันนอกครับบอลค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะนะครับเซลติก ฟอร์มทีมมาดีเหลือเกินนะครับฤดูกาลนี้ เพราะฉะนั้นเซลติกวันนี้เน้นกันไปครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งหรือ2เม็ดเต็มนะครับต่อที่เซลติกครับ3คู่จากเบลเยียมนะครับเป็นทางด้านของรอยัลอันเวิร์บกับอันเดอร์เลชนะครับ เจ้าบ้านฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตั้งแต่อุ่นเครื่องนะครับเล่นกันยังไม่ค่อยลงตัวแต่วันนี้ท่ามกลางเสียงเชียร์ราคาปอน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับรอยัลอันเวิร์บคู่นี้ให้รองที่เจ้าบ้านรอยัลอันเวิร์บราคาปอครับ คู่ต่อไปดึกสักหน่อยนะครับ 5 ทุ่มครึ่งสตองดาลีแอชกับทางด้านของคลับบรูชนะครับ คู่นี้ก็เป็นทางด้านของคลับบรูชครับเปิดต่อมาถึงเม็ดเต็มเลยทีเดียวแล้วก็ไหลขึ้นด้วยนะครับ ก็ยังมองว่าแพงไปครับสำหรับคู่นี้ลุ้นรองที่สตองดาลีแอดครับรอเจ้ารอเจียครับราคา1เม็ดเต็มนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเกนกับทางด้านของเดนเดอร์นะครับ เตะกันเที่ยงคืน15นาทีนะครับเกนเปิดราคามาถึงลูกครึ่งนะครับช่วงหลังก็ทำผลงานได้ดีสำหรับเจ้าบ้านเดนเดอร์ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้ราคาลูกครึ่งแฮนดิแคปเปิดโดดมาแบบนี้ครับจัดต่อไปกับทางด้านของเกนดีกว่าครับลุ้นกันที่กินเต็มคำครับราคาลูกครึ่งต่อที่เกนครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้7คู่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมรวมถึงทีเด็ด VP ของเหล่าร้อยหลานะครับทั้งเต็งทั้งสเต็ปก็สามารถทักทายกันมาได้ครับที่ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตามกับเราครับเหล่าร้อยหลาครับมีกินมีใช้กันตลอดเดือนตลอดปีครับใครตามเนี่ยก็ถือว่าบวกกันต่อเนื่องนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ